นี่ค่ะโจ๊กของเราเสร็จแล้วนะคะ จะบรรจุใส่กล่องแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยังทำไม่เสร็จเลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ไข่ลวกนะคะ นี่ไข่ลวก นี่ค่ะ นี่ ได้เพิ่งตักเสร็จได้สิบห้าถุงแล้วรอข้าวเดือดอีกรอบหนึ่งได้ยี่สิบถุง ตอนนี้ได้สิบห้าถุง เขาสั่งยี่สิบถุงค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็บรรจุใส่แบบนี้นะคะ จะได้ร้อนๆ เดี๋ยวเขาก็มาเอาเจ็ด เจ็ดโมงกว่า เดี๋ยวเขาก็มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีใครสนใจจะกินด้วยไหมจ๊ะ เออว่ะ มันเบียดกันมันจะแตกไหม ไม่แตกหรอกเนาะ นี่ค่ะ บรรจุแต่แบบนี้ แล้วก็ปิดฝา แลบลงไป มันนี่ไข่ นี่ไข่เรา ไข่ลวกเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำไอ้นี่ให้ดู หมูส้ม ส้มหมู ส้มหมู คนเฮ็ดส้มบ่ทันได้ตื่น ลูกค้าสั่งคือกัน ลูกค้าบอกว่าอยากกินส้มหมู ก็เลยสิเฮ็ดส้มหมูให้เบิ่ง นี่ค่ะ บรรจุแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา ปั๊บ อย่างเงี้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูอยู่ซื่อๆ โอ้ย เหลืออีกห้า เหลืออีกห้าถุง ข้าวกำลังใส่น้ำซุปเข้าไปกำลังแตก นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วทำง่ายๆนะคะ วิธีทำในช่องบอกแล้วนะคะ วิธีหมักหมู วิธีต้มโจ๊ก แต่ถ้ากินกันในบ้านนะ ไม่ต้องไปทำเยอะนะ ข้าวอะ ทำน้อยเดียวประมาณ ถ้าอยู่กันสามคนเหรอ อยู่กันสามคนทำประมาณทัพพีหนึ่งก็ได้ ทัพพีหนึ่ง ทัพพีไอ้หม้อแกงเราน่ะ ทัพพีแล้วก็ข้าวเหนียวทัพพีหนึ่ง ข้าวเจ้าทัพพีหนึ่ง เออ ประมาณนั้นแหละ ถ้า ถ้าใครไม่มีปลายข้าวก็เอาข้าวไปบดนะ แต่ถ้าใครมีปลายข้าวไปซื้อปลายข้าวมาโลหนึ่งโลหนึ่งก็ยี่สิบกว่าบาท ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบาท ประมาณนั้นน่ะ ได้เยอะ ข้าวโจ๊กที่เป็นอะไรที่ได้เยอะมากเลย แต่มันแพงอยู่กับวัตถุดิบมันพวกหมูไส้หมูอะไรเงี้ยมันจะแพง แต่ว่าข้าวมันไม่แพง นี่ค่ะ ไข่ ไข่ก็ใช้แล้วแต่เราจะใช้เบอร์อะไร แต่นี่ใช้เบอร์สาม เบอร์สามก็ไม่ไม่เล็กนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปิดฝาแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนของเขา โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมของช่อง Lucky Channel นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เเพื่อนน่ารักทุกคนเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ทุกวันเลย